ทักทายทุกคนค่ะจากรัฐมินนิโซตาสหรัฐอเมริกาค่ะ บ่ายนี้เรามีนัดนะคะกับเจ้าหน้าที่ทำ test ทดสอบสมรรถภาพทางความรู้ของไข่มุกค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราได้สมัครเรียนกับโรงเรียนที่นี่เนาะค่ะ เจ้าหน้าที่ก็เลยโทรให้เราเข้าไปทำการทดสอบทางด้านความรู้ของน้องไข่มุกค่ะ วันนี้ค่ะเจียวกับสามีจะไม่เอาลูกสาวสองคนไปด้วยค่ะ จะไปแค่กับพี่ไข่มุกคนเดียวนะคะ ก็เลยจะเอาลูกสาวสองคนนะคะมาฝากไว้ที่บ้านคุณปู่คุณย่าเนาะค่ะ เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนเนอะค่ะ เราก็เลยจะต้องเอาเด็กๆมาฝากไว้ที่นี่ก่อนค่ะ
Grandpa.
ฮัลโหลไปไปไปโอเค โนวามาเอาน้ำหนูเร็ว
Come on, Noah.
โอ้ดูเทดดี้เอาป๊อปปี้หนูไปแล้ว
Puppy. You wanna play outside?
เอาอะไร จะเล่นข้างนอกเหรอ จะเล่นข้างนอกใช่ไหม
หลังจากที่เจียวไปฝากลูกๆเนาะค่ะสองลูกสาวไว้กับคุณปู่คุณย่าเนาะค่ะของเด็กๆ
เตรียมตัวนะเธอ
เจียวกับสามีแล้วก็พี่ไข่มุกค่ะ ก็ได้เดินทางมาที่ หน่วยงานนะคะที่เขานัดพบเรานะคะให้มาทำการ test นะคะ มาทดสอบความรู้ด้านภาษาของไข่มุกค่ะ
พาไข่มุกมาทำเค้ก
เนื่องด้วยวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะทุกคนมีเจ้าหน้าที่ค่ะโทรมาหาสามีเจียวเด้อค่ะ เกี่ยวกับการสมัครเรียนให้กับไข่มุกเพื่อเข้าโรงเรียนนะคะ ในอีก1เดือนข้างหน้าค่ะ ตอนนี้เจ้าที่ก็เลยทำการนัดหมายให้ไข่มุกค่ะเข้ามาทำการทดสอบเนาะค่ะ ทางด้านความรู้ต่างๆ ทางด้านการใช้คอมพิวเตอร์ แล้วก็ทางด้านการใช้ภาษา ว่าเขาสิมีความรู้เบื้องต้นส่ำใดแน่เนาะจ้ะแล้วก็มื้อนี้เด้อค่ะ ครอบครัวเราได้รับอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากค่ะ คนที่ทำการทดสอบความรู้ของไข่มุกก็คือเป็นน้องคนไทยนะคะ ที่ทำงานที่นี่ค่ะ นี่ค่ะที่ทุกคนเห็นตอนนี้เจียวกับสามีก็ได้ทำการขออนุญาตนะคะ เจ้าที่น้องคนไทยเนาะค่ะ
That was on the, I think it was the 11th last month.
เพื่อทำการถ่ายวิดีโอ เพื่อมาทำวิดีโอให้ทุกคนดูนะคะ น้องพูดให้เราฟังนะคะว่าน้องย้ายมาอยู่อเมริกาตั้งแต่เป็นเด็กๆเนาะค่ะ ก็เลยไม่สามารถพูด ภาษาไทยค่ะ
When we first came there, yeah, last month. So,
และนี่ก็เป็นบรรยากาศค่ะของการสอบถามข้อมูลเบื้องต้นของน้องไข่มุกค่ะ
June 11th,
ในการฝึกพูดอ่านเขียนภาษาอังกฤษได้มากน้อยแค่ไหนเนาะค่ะ
2014. So she's only been here maybe
แต่วันนี้น่าเสียดายค่ะทุกคนที่คอมพิวเตอร์ไม่สามารถใช้งานได้วันจันทร์หน้าเราก็เลยได้นัด
เห็นเพจเธอเจ้า
เพราะว่าเธอดูคนไทย
มาอีกครั้งหนึ่งเนาะจ้ะตอนนี้เราก็เลยต้อง
อ๋อ
คุณนายเบิ่งวิดีโอคนมาก
กลับบ้านค่ะ แต่ว่าระหว่างนี้นะคะสามีเจียวจะพาไปซื้อของเล็กๆน้อยๆเข้าบ้านค่ะ
มีใส่
เพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลาได้อยู่ด้วยกันเท่าไหร่ในการช้อปปิ้งไม่ค่อยมีเวลาสะดวกเนาะค่ะ สามีเจียวก็เลยจะพาไปค่ะ
Take yourself
ระหว่างทางค่ะเขาก็ได้ไปเห็นโซฟาฟรีนะคะ
เป็นสกปรก
ที่บ้านเขาโละออกเนาะค่ะ แต่น่าเสียดายที่โซฟาสกปรกค่ะ
โซฟา
ตอนนี้เราก็มาถึงห้างสรรพสินค้าค่ะของเมืองนี้แล้วนะคะ ของที่สามีเจียวถือในมือตอนนี้ค่ะ ก็จะเป็นถ้วย cup ทำขนมนะคะ ที่สามีเจียวซื้อไปก่อนหน้านี้ แต่ว่ามันผิดสเปคใช้งานไม่ได้เนาะค่ะ สามีเจียวก็เลยมาทำ return กลับค่ะ วันนี้ก็ถือเป็นวันช้อปปิ้งหนักค่ะของครอบครัวเรา
Better take chocolate put this back.
นะคะ สามีเจียวก็ซื้อน้ำผลไม้ให้เด็กๆค่ะ แล้วก็ซื้อขนมนะคะ พวก snack อะไรพวกนี้ให้เด็กๆค่ะ เพราะว่าลูกเจียวชอบกินขนมค่ะ ไม่ชอบกินข้าวนะคะ และ ตอนนี้พวกเราขอตัวไปขนของเข้าบ้านก่อนเด้อจ้า
They can buy Dürüm too.
เจอกันคลิปใหม่นะคะ ทุกคนขอบคุณสวัสดีค่ะ